มาค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเควานเชิงเซียนนะคะ วันนี้เรามีทุนมาที่ 200 บาทค่ะทุกคนกับเกมยิงปลานะคะ Fishing God ของค่ายสเปซนะคะ ไป bet 2เลยค่ะทุกคนค่ะอ้าวได้แมงกะพรุนค่ะ มาช็อตไป1ทีค่ะมา ได้ไปเท่าไหร่ หลายตัวนะทุกคนโอ้ย90 บาทบวกไปค่ะทุกคนกำไร 90 ไปต่อค่ะทุกคนค่ะมังกรกันหน่อยมา อันนี้ก็จะมีแต่ปืนธรรมดานะคะทุกคนไม่มีปืนใหญ่ปืนพิเศษนะคะทุกคนนะยิงเป็น auto ได้เล็งเป้าได้นะคะกดไปเลยนะคะ bet 2ไป ตัวไหนไม่แตกเปลี่ยนตัวได้เลยค่ะโอ้โห120สวย ว้าวได้ปูระเบิดค่ะทุกคนตุ้มไปหนึ่งทีนี่เป็นไงได้ตัวนี้ได้มาด้วยนะทุกคนนะ80
You can become a king now.
บาทค่ะ ไปต่อค่ะทุกคนราชามังกรกับแมงกะพรุนนะทุกคนนะตัวไหนตัวโบนัสเยอะๆเราเล็งเป้าไปได้เลยค่ะทุกคน ตัวเล็กแตกง่ายค่ะ แต่ว่าได้ กำไรช้านะคะแนะนำยิง
All the wealth of the ocean belongs to you.
ตัวใหญ่ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ มา
Congratulations!
ใครทุนน้อยก็ไป bet น้อยๆนะคะ ทุกคนนะ ไม่ต้องแบบ
All the wealth of the ocean belongs to you.
ไป bet 2แบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนนะโอ้โหรวมจัดเลยทุกคน
You can become a king now.
เก็บไปค่ะโอ้โหมาอีก40ค่ะ300แล้วตอนนี้ไปต่อค่ะมา ยิงตัว ใหญ่ๆไปเรื่อยๆเลย
You win.
ค่ะทุกคนมังกรมาแล้ว
I'll go.
อุ้ยได้ปืนฟรีสวย มาเริ่มเลยทุกคนได้ไป70นัด ตัวปืนฟรียิงตัวเล็กอะคุ้มกว่านะคะทุกคนนะมันจะแตกง่ายนะคะทุกคนนะยิงฟรียังไงก็ไม่มีเสียนะคะทุกคน เก็บไป88 บาทค่ะไปต่อค่ะทุกคนนะคะ อ่ะ ซองเอาเปากันหน่อยตัวไหนไม่แตก เป็นตัวได้เลยค่ะทุกคน
Golden Fortune Bank.
2-3 วิก็เปลี่ยนได้เลยมา
Enjoy this bag of gold from the god of prosperity.
โอ้ 10 บาท น้อยจัง ไปต่อค่ะอ่ะ แมงกะพรุนทุกคนแมงกะพรุนแตกง่ายมาก ช็อตไปค่ะนี่หลายตัวเลยทุกคนบวกไปค่ะ90 บาทนะคะตอนนี้ขึ้นมา300กว่าบาทแล้วนะคะกำไร100กว่าบาทนะคะทุกคนนะไปต่อค่ะอ่ะ
Dragon King Treasure.
สว่าน หรือปืนดีทุกคนตัวไหนไม่แตกเป็นตัวค่ะอ่ะอุ้ย60 บาทสวยสลับไปมาได้ค่ะทุกคนหนึ่งห้องเล่นได้4คนนะคะ bet ขั้นต่ำ 0.1 นะคะมีให้เลือกเล่น3ห้องด้วยกันเลยนะคะวันนี้เราก็มาเล่นที่ห้องที่2
Congratulations!
ห้อง Expert นะ
You can become a king now.
คะทุกคนห้องนี้ก็ขั้นต่ำ1 บาทวางอันไม่เกิน เอ้ย bet อันไม่ เกิน 100 นะคะ
All the wealth of the ocean belongs to you.
โอ้โห 80สวยค่ะมาอีกหนึ่งเด้งค่ะ60
You can become a king now.
มารัว ขอรัวๆเลย
All the wealth of the ocean belongs to you.
บางแบบนี้เลยค่ะทุกคนนะ
You are rich.
โอ้ได้แต่หลักสิบ ขอหลัก ร้อย หน่อย
All the wealth of the ocean belongs to you.
มาอีก 50ค่ะ ยังอยู่ที่ bet 2ค่ะทุกคนยังไม่ขาดทุนนะยังไม่ขาดทุน90สวย
Oh no!
น่าจะเปลี่ยนฉากแล้วนะทุกคนนะมีแต่ตัวเล็กอะ รอฉากต่อไปค่ะทุกคนมา ตัวนี้ก็หน่อย ทุน200วันนี้เราจะปั้นได้เท่าไหร่นะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยอู้เก็บไปเลย3ตัวค่ะสวยเลยค่ะทุกคน456บาทแล้วนะคะกำไรเพิ่มมา1เท่านะคะ250อ่ะ ลองเอาตัวเล็กกันหน่อยนะทุกคนนะตัวเล็กก็ยิงเป็นออโต้ไปก็ได้นะคะทุกคนนะจะได้กับกระจายกระจายไปนะคะทุกคนนะมันแตกง่ายอยู่แล้ว รอสักครู่นะคะทุกคนรอบเปลี่ยนฉากค่ะ รอตัวใหญ่ตัวโบนัสออกก่อนค่ะทุกคน อ่ะ แมงกะพรุนนี่ แมงกะพรุนกันหน่อยไม่แตกเป็นตัวอุ้ย480 บาททุกคนเอาแมงกะพรุนมาพร้อม โอ้โห โอ้โหทุกคน380นะคะตอนนี้ขึ้นมา 1,200 แล้วนะคะกำไร 1,000 นะคะอ่ะขอปรับ bet เลยแล้วกันนะคะทุกคนนะ450สวย ต่อเลยจ้ะอ่ะพอได้กำไรเยอะแล้วก็ปรับ bet เพิ่มไปค่ะทุกคนอ่ะได้ปูปืนสว่านค่ะเจาะไป1ตัวค่ะมา
You win. You win.
โอ้โหตัวแพงมาด้วยค่ะสวย
Aldelco.
นี่อู้800เลยทุกคน เฮ้ยอู้700สวย
Congratulations.
รัวจัดทุกคน bet 10 bet 10เลยค่ะทุกคน เอาเรื่อง จริงทุกคน
You can become a king now.
bet แค่ ที่แรกเราเล่น bet 2ตอนนี้ bet 10นะทุกคนนะจากทุน200วันนี้แตกจริงนะทุกคนนะใครที่สนใจอยากจะเล่นเองนะคะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะ โอ้ ได้ซองมาอีกค่ะสุ่มไป
Golden Fortune Bank. Congratulations, your fortune has arrived.
500สวยค่ะโอ้โห 500ถือว่าเยอะนะทุกคนนะ ตอนนี้ขึ้นมา 2,300 เลยนะคะทุกคนจากเราเอาทุนมาแค่200นะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเองนะคะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Dragon King Treasure.